สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิสรุตมุ่งคำพาครับ
และหนิงกิรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับในช่องทางนี้ CRRU On Air Live นะครับกับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีข่าวมาฝากคุณผู้ชมนะครับกันวันนี้นะมีเรื่องราวของกิจกรรมที่จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วก็การรับสมัครนักศึกษาด้วยนะครับผมแต่ว่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับผมอย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับลูกหลานนะฮะได้รับชมข่าวสารของมหาวิทยาลัยกันนะครับผมแล้วก็นะครับวันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะสบายๆหลังจากที่ฝนตกโปรยปลายไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่นะคะ ค่ะแต่ว่าในช่วงของกลางวันนะคะอากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะคะพี่บูมอืม
อืม ครับ นี่ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอาอากาศก็โล่งไม่เท่าไหร่วันนี้เช้ามาเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามีหมอกควันอยู่นะพี่หนิงคุณผู้ชม
ค่ะ
นะเอช่วงนี้ต้องดูแล
ก็ต้อง <laughs> ต้องป้องกันตัวเองนะคะ
ครับ
ก็สวมแมสนะคะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ
นะแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยกันละกันเนาะว่า
อ่า ใช่
บริเวณไหนใกล้เคียงใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับที่ไหนมีจุดไฟบ้างอะไรก็ต้องแจ้ง
เป็นหูเป็นตาแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
นะครับผม
แล้วก็วันนี้ค่ะบริเวณด้านหน้าของสตูดิโอของเรานะคะ
ครับ
ก็มีตลาดนัดนะคะ
ครับ
ก็
วันพุธนะ
ค่ะ ทุกวันพุธนะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะ
อืม
ทุกท่านนะคะ มาร่วมอุดหนุนนะคะ จับจ่ายนะคะ ซื้อของค่ะนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ อาหารปลอดสารค่ะ แล้วก็ไม้ประดับนะคะ พืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรนะคะ จากสวนโดยตรงเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องบอกว่าพิธีกรของเรานะครับก็เหมาไป
ค่ะ
หลายบาททีเดียว
<laughs> ค่ะ เห็นผักสวยๆไม่ได้นะคะ ก็ทานเพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ
ครับ อ่านะครับยังไงก็คุณผู้ชมที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับในมหาวิทยาลัยก็อย่าลืมแวะมานะครับเยี่ยมชมดูบรรยากาศของการถ่ายทำรวมไปถึงมาจับจ่ายซื้อของกันได้เลยนะครับผมเริ่มต้นนะครับวันนี้เป็นกิจกรรมของการเปิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รับสมัครนักศึกษาด้วยนะครับก็บอกว่ามีหลายๆคนเนี่ยคือถามเข้ามาใน inbox เยอะมากเลยนะครับว่านักศึกษารอบสามเนี่ยเปิดแล้วหรือยังนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเปิดแล้วนะครับผมซึ่งทางมหาลัยของเรานะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะเปิดรับนักศึกษานะครับแล้วก็พร้อมที่จะเปิดบ้านต้อนรับน้องๆกันด้วยนะครับผมจากนักศึกษานะครับมัธยมศึกษาจากในจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับร่วมกิจกรรมมหกรรมราชภัฏวิชาการ
ใช่นะคะ ค่ะ ต้อนรับน้องๆ
CRRU Open House นะครับต่อยอดความฝันสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ต้องบอกว่าเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนต่างๆเนี่ยได้รู้จักมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับและสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้วิชาการของคณะสำนักวิชาต่างๆของมหาวิทยาลัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะได้รับข้อมูลนะครับความรู้ความเชื่อมั่นนะฮะในการตัดสินใจเพื่อเตรียมตัวเข้ามาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับและก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อต่อยอดความฝันสู่ความสำเร็จในอนาคตด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับทางมหาลัยของเราก็ยังเปิดรับสมัครนักศึกษาด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะซึ่งน้องๆสามารถเข้ามานะครับสมัครนะครับในระบบออนไลน์ที่บูธรับนักศึกษาของเราได้ด้วยนะครับซึ่งเรารับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงวันที่อะไหรครับพี่หนิง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไปจนถึงวันที่ อ่า สำหรับสอบคัดเลือกนะคะค่ะ
ครับผม
รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบพฤษภาคม
อ่า
แต่ว่าในส่วนของประเภทรับตรงนั้นนะคะ สมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ
ครับนี่ส่วนรับตรง
ค่ะ
นะครับรับตรงก็สมัครตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับมีคณะอะไรบ้างครับที่ตอนนี้รับสมัครรับตรงครับพี่หนิง
ใช่ ค่ะ ก็มีคณะวิทยาการจัดการ คณะมนุษยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
ครับ
สำนักวิชาการท่องเที่ยว สำนักวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ สำนักวิชานิติศาสตร์ สำนักวิชาบริหารรัฐกิจ สำนักวิชาบัญชี สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ สำนักวิชาสังคมศาสตร์ และวิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกค่ะ ยังไงก็เชิญชวนนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เราก็จะมีบูธค่ะ สำหรับรับสมัครนักศึกษานะคะ น้องๆก็สามารถที่จะสมัครออนไลน์ได้เลยนะคะ พร้อมกับพี่ๆนะคะทีมงานคอยดูแลในเรื่องของการสมัครตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับ นี่นะครับผม
ในวันพรุ่งนี้ค่ะ กิจกรรมนะคะ ก็จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
โอ้นะครับผมใครมาถึงก็สมัครได้เลยนะครับผม
ค่ะ
และสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะครับเรานอกจากจะมีการรับสมัครแล้วนะครับยังมีกิจกรรมทุกๆอย่างเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เวลา
ใช่
แปดนาฬิกานะครับกับกิจกรรม CRRU Open House นะครับซึ่งเราจัดที่สำนักงานอธิการบดีของเราด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับอย่างที่บอกว่ากิจกรรมนะครับเช็คอินนะครับในมหาวิทยาลัยนะฮะมีทั้งหมด
ค่ะ อ่า ค่ะ
หก จุดด้วยกันนะครับก็คือที่อนุสาวรีย์
ค่ะ ค่ะ หก จุดเช็คอินนี้นะคะ
อ่า
จะมีที่ไหนบ้างนะคะ
ครับ
เราจะพาน้องๆ
ต้องติดตามใช่ไหม
ใช่ เราจะพาน้องๆ นั่งรถราง on tour ด้วยกันนะคะ
นี่นะครับอันนี้ก็เก็บไว้นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์กับน้องๆก็แล้วกัน
อ่า ค่ะ เซอร์ไพรส์นะคะ
นะครับผม
แบบว่าอยากให้ไปถึงแล้วแบบว้าวไงคะ
นี่
นะคะ ว่าอุ๊ย ที่นี่อยู่ในมหาวิทยาลัยเหรอนะคะอืม
ครับ นี่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาร่วมกิจกรรมก่อนที่จะเริ่มพิธีเปิดนะครับกับกิจกรรมเช็คอินแลนด์มาร์ค
นะคะ
CRRU ด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ยังมีการประกวดด้วยใช่ไหมคะพี่บูมอืม
หลังจากนั้น ถูกต้องแล้วนะครับผมกับการประกวด CRRU Talent นะครับแล้วก็
ค่ะ
CRRU Innovation Contest ด้วยนะครับก็เป็นการประกวดที่น้องๆหลายๆคนก็ส่งความสามารถเข้ามากันมากมายเลยทีเดียวนะครับบางคนก็บางโรงเรียนก็ส่งเป็นโครงงานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาประชันกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็มาร่วมให้กำลังใจเพื่อนๆที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ
อืม
ด้วยกันนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่า อ่า นอกจากจะมา อ่า มีกิจกรรมทั้งสองอย่างแล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของนิทรรศการบูธของแต่ละคณะด้วยนะคะนี่
นี่ นะครับ
เรียกได้ว่าของรางวัลเตรียมมาให้น้องๆเพียบเลยมากมายด้วยนะคะ
อ่า
มาสนุกด้วยกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับผม คือนอกจากจะลุ้นของรางวัลแล้วนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับน้องๆยังคงยังจะได้รับนะครับเรื่องราวของความรู้นะครับของแต่ละสำนักวิชานะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีพี่ๆนะครับมีคณาจารย์นะมาพบปะกับน้องๆด้วยนะฮะมาแนะแนวโดยตรงเลยนะครับใครที่อยากจะสอบถามอะไรเนี่ยถามได้โดยตรงเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าคณะนี้เนี่ยเรียนไปแล้วจบออกไปทำงานทำงานอะไร
ทำงานอะไรนะคะ
นะ
อืม
ระหว่างเรียนเรามีทุนอะไรให้ไหม
ใช่ นะคะ
อืม
อืม
มีอะไร support น้องๆบ้าง
ค่ะ
อืม
เยอะแยะมากมาย ข้อมูลตรงนี้น้องๆจะได้รับไปในวันพรุ่งนี้นะคะมาร่วมงานด้วยกันนะคะ
อืม ครับผม นี่นะครับเป็นถือว่าเป็นงานใหญ่ของมหาวิทยาลัยนะครับที่เราจัดขึ้นปีละครั้งนะครับ
ค่ะ
นานๆปีนานๆทีปีหนึ่งมีครั้งเดียวเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทั้งน้องนะครับมาร่วมร่วมชมร่วมสนุกกันให้มากๆเลยทีเดียวนะครับผมมาถึงนะครับข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับของการจัดสัมมนานะครับการปฏิบัติการขับเคลื่อนนะครับการบริหารจัดการสหกิจศึกษานะครับผมและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานหรือว่า
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
CRRU ซี วี นั่นเองนะครับซึ่งเราก็มีการจัดอบรมไปนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับที่โรงแรม
ค่ะ
The Heritage เชียงรายนะครับซึ่งงานนี้จัดโดยสำนักนวัตกรรมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสหกิจศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานนะครับหรือ ซี วี นั่นเองนะครับทางเลือกใหม่ของการยกระดับการศึกษาซึ่งก็จัดขึ้นนะครับที่โรงแรม The Heritage เชียงรายเพื่อยกระดับคุณภาพการมาตรฐานนะครับแล้วก็คุณภาพการผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับงานนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไทยสงฆ์นะครับท่านอธิการบดีก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดนะครับพร้อมทั้งให้แนวทางการขับเคลื่อน CRRU ซี วี และก็นอกจากนี้นะครับยังได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์สารันกระจงนะครับผู้ช่วยอธิการบดีและผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาบูรณาการกับการทำงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ด้วยนะครับพร้อมทีมงานนะครับทีมวิทยากรมาให้บรรยายความรู้นะครับในเรื่องของการเชื่อมโยง ซี วี กับยุทธศาสตร์ราชภัฏและการประกันคุณภาพนะครับรวมไปถึงการออกแบบและพัฒนาหลักสูตร ซี วี โดยมีผู้บริหารนะครับประธานสาขาวิชาโปรแกรมวิชาต่างๆนะครับรวมไปถึงคณาจารย์จากสำนักวิชาต่างๆเนี่ยของมหาลัยนะครับเข้าร่วมสัมมนากันอย่างมากมายทีเดียวนะครับ
ค่ะก็
ก็จะเห็นได้ว่ามีคณาจารย์นะครับให้ความสนใจกับการอบรมในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะคะของการปรับรูปแบบระบบการศึกษานะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาจบออกไปแล้วนะคะ
ครับ อืม
มีคุณภาพนะคะ
ครับ
และมีคุณภาพระหว่างที่กำลังศึกษาด้วยนะคะ
นี่
ก็ระหว่างเรียนก็ได้ร่วมงานทำงานร่วมกับผู้ประกอบการกับสถานประกอบการ
ครับ
แล้วก็มีรายได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็
อืม
ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของแนวทางการศึกษาระบบการศึกษานะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเองก็ได้นำหลักสูตรตัวนี้เข้ามาปรับใช้นะคะ
ครับผมก็คือเรียกว่าสองวันสองวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การอบรมค่อนข้างที่จะเข้มข้น
ใช่
แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ค่ะนะคะ
นี่
ก็คือแบบถึงพริกถึงขิงเลยล่ะค่ะนะคะ
อ่า
แล้วก็ วิทยากรที่มาเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ครับ
ก็มาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็ให้แนวทางในการที่จะดำเนินในเรื่องของการทำหลักสูตรซีวีนั่นเองนะคะ
ครับผม
ค่ะอีกข่าวหนึ่งค่ะจากสำนักวิชาสังคมศาสตร์ค่ะของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะก็ลงพื้นที่ค่ะบริการวิชาการค่ะ สาขาวิชาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์สำนักวิชาสังคมศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะนำโดยอาจารย์ทศพลคชสารค่ะประธานสาขาวิชาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์จากสำนักวิชาสังคมศาสตร์ค่ะก็ได้จัดกิจกรรมภูมิศาสตร์วิชาการค่ะเพื่อเป็นการบริการวิชาการแก่สังคมและท้องถิ่นแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความรู้นะคะได้นำไป จากการศึกษาในห้องเรียนไปปฏิบัติค่ะและ เป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ส่งเสริมให้นักศึกษาของเรานะคะเกิดทักษะพัฒนากระบวนการคิดอย่างเป็นระบบมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีวิทยาญาณที่ดีนะคะแล้วก็สามารถมี ความคิดในการที่จะตัดสินใจอย่างมีเหตุผลบนความสมเหตุสมผลค่ะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้นนะคะก็ได้จัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะที่โรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะนะคะ
ครับผมก็เห็นบรรยากาศของ
ก็ สนุก <laughs> ค่ะ
อ่ากิจกรรมน้องๆมีความสุขนะครับแล้วก็ได้รับความรู้กันทุกๆคนเลย
มีความสุข ใช่ค่ะ
นี่
ก็เป็นการบริการวิชาการให้กับน้องๆในระดับโรงเรียนมัธยมด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็นักศึกษาของเราเองก็ได้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานค่ะ
นี่ก็คือคณาจารย์นะครับเดินไปหานะครับน้องๆโดยตรงเลย แล้วก็ยังไงพรุ่งนี้นะครับเชิญน้องๆนะมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับ Open House ของเราด้วยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราพักเบรกสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีกิจกรรมดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันต่อช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดียวครับ ครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับผมสำหรับในช่วงนี้นะครับมีข่าวมาฝากคุณผู้ชมที่รักในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลนะครับเราไปถึงใครที่สนใจในเรื่องของการอ่านนะครับวันนี้มีกิจกรรมจาก
ค่ะ
CRRU Book Fair นะครับมาฝากคุณผู้ชมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมแบบ New Normal นะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมกิจกรรมแบบออนไลน์ได้เลยทีเดียวนะครับโดยกิจกรรมนะครับมีสองกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือกิจกรรมนะครับแนะนำการใช้ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็กิจกรรมนักเขียนพบนักอ่านกันด้วยนะครับโดยกิจกรรมนะครับแนะนำการใช้ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งก็จะมีฐานข้อมูลที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปสืบค้นข้อมูลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศนะครับหรือ โอ พี เอ ซี ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต่างประเทศจากสกอนะครับฐานข้อมูลเอกสารฉบับเต็มในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับฐานข้อมูลห้องสมุดข่าวมติชนนะครับรวมถึงฐานข้อมูลที่พัฒนาขึ้นเองโดยสำนัก วิทยาบริการนะครับได้แก่ฐานข้อมูล CRRU eBook และฐานข้อมูล CRRU eThesis นะครับซึ่งทางนี้สามารถนะครับศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับผ่านช่องช่องทางออนไลน์นะครับก็คือ CRRU Book Fair Online ดอท ซี อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช กันด้วยนะครับผม อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมนักเขียนพบนักอ่านครับพี่หนิง
ค่ะ ก็อยากให้น้องๆนะคะได้ร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะได้มีเขาเรียกว่าส่งเสริมในเรื่องของการรักการอ่านนะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วยแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นการเป็นนักเขียนและนักอ่านที่ดีด้วยค่ะ
ครับ อืม
ก็ได้รับเกียรติจากคุณชินโชติค่ะชัยยะค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของนะคะหนังสือขายดี bestseller ด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าของเว็บ วอล์กมโนมโนเว็บ ดอท คอม ด้วยค่ะ ที่ก็จะมาร่วมแลกเปลี่ยนนะคะ เทคนิควิธีการต่างๆในการที่จะเป็นนักเขียนต้องเริ่มยังไงนะคะ แล้วก็เทคนิคหลายๆอย่างสำหรับใครหลายๆคนที่นะที่อยากจะเป็นนักเขียนนะคะ
ครับ
ก็สามารถเข้าชมวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอนะคะ ได้ทางเว็บไซต์และเพจของสำนักวิทยาบริการค่ะ ก็เปิดให้รับชมตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
อืมนะครับใครที่สนใจนะครับที่อยากจะเป็นนักเขียนอย่าลืมนะครับเข้าไปดูนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมจาก CRRU Book Fair ออนไลน์ได้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับผมอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะครับ และก็น้องๆนิสิตนักศึกษานะครับที่มีความประสงค์จะสอบนะครับทดสอบภาษาอังกฤษแรกเข้านะครับทั้งภาษาอังกฤษและก็ไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แรกเข้าแรกเข้าแล้วก็ก่อนจบนะครับตอนนี้ทางสถาบันภาษาและวัฒนธรรมนานาชาตินะครับก็มีการประกาศในเรื่องของการทดสอบนะครับภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับแรกเข้าแล้วก็ก่อนจบนะครับโดยสามารถสมัครได้ในช่วงไหนบ้างครับพี่หนิง
ค่ะ ก็สมัครได้ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า ของทุกเดือนนะคะ
ครับ
ก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ ที่ลิงก์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ให้เลยนะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 e ขีด e n g dot c r u dot a c dot t h นะคะ slash register นะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะ ให้น้องๆกรอกข้อมูลลงทะเบียนเข้าไปนะคะ
ครับ
สำคัญมากค่ะ สำหรับนักศึกษาที่ต้องการทดสอบภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับนักศึกษาแรกเข้าหรือน้องใหม่ของเรานะคะแล้วก็นักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาค่ะ
อืม ครับ
ยังไงก็ลงทะเบียนได้นะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า ของทุกเดือนค่ะ
ครับผมก็สำหรับเดือนมีนาคมก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับวันจันทร์หน้า
ค่ะ
จันทร์หน้านะครับใครที่มีความประสงค์จะทดสอบนะครับภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษแรกเข้าและก่อนจบนะครับอย่าลืมลงทะเบียนนะครับที่เว็บไซต์ที่ขึ้นให้หน้าจอนี้เลยนะครับผมและเปิดโอกาสแค่แค่ห้าวันต่อเดือนเท่านั้นนะครับในการสมัครนะฮะยังไงก็ใครที่ใกล้จะสำเร็จการศึกษานะครับอย่าลืมลงทะเบียนในการทดสอบด้วยกันละกันนะครับ
ห้าวันเท่านั้นค่ะ ค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
มาถึง งานการกุศลใช่ไหมครับงานการกุศลกัน
งานใหญ่ของเราเหมือนกันนะคะ งานนี้ค่ะ กอล์ฟการกุศลค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ร่วมกับชมรมสมาคมศิษย์เก่านะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย แล้วก็ ชมรมกอล์ฟของมหาวิทยาลัยค่ะ ขอเชิญชวนค่ะ ผู้ที่สนใจค่ะ ร่วมกิจกรรมกอล์ฟการกุศลด้วยกันนะคะ คนของพระราชาข้าของแผ่นดินค่ะ ซึ่งจะจัดกิจกรรมขึ้นนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ที่สนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับค่ะ จังหวัดเชียงราย กิจกรรมการแข่งขันค่ะ จะเริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยง ครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ยังไงก็กวนไหนทีมไหนค่ะ สนใจอยากจะร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศลด้วยกันนะคะ ก็สามารถที่จะ เข้าลิงก์นะคะ เข้าไปดูรายละเอียดที่เพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย คลิกลิงก์สมัครออนไลน์ได้เลยนะคะ
อืม
หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ
ครับผมอ่ายังไงก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกิจกรรมกันนะครับซึ่งงานนี้ก็จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าและชมรมกอล์ฟมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีอีกครั้งต่อๆไปยังไงก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมงานกุศลกันนะครับผม
ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวของการขอทุนกันบ้างนะครับโดยเฉพาะนักศึกษาใหม่นะครับที่กำลังเข้าศึกษานะฮะในมหาลัยของเรานะครับตอนนี้นะครับทางโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็จะมีการมอบทุนการศึกษากับนักศึกษาที่จะเข้าเรียนนะครับในปีการศึกษา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาวิชาชีววิทยาจำนวน สิบ ทุนนะครับทุนละ สองพัน บาทโดยเป็นทุนให้เปล่าด้วยนะครับแล้วก็จะมอบให้กับนักกรณีที่เป็นนักศึกษารหัส หกสี่ สมบูรณ์แล้วเท่านั้นนะครับตอนนี้จะกัดเพียง สิบ ทุนเท่านั้นใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนครับพี่หนิง
ค่ะ ติดต่อได้ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐวยากาค่ะ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า ค่ะ
อืม
นะคะ ใกล้จะหมดเขตแล้ว ยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับน้องๆด้วยนะคะ
ครับ อืม
น้องๆที่เรียนในส่วนของโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะอืม
ครับผมส่วนใครที่เรียนนะครับในสาขาวิชาการตลาดนะครับตอนนี้ทางมูลนิธิเพื่อการพัฒนาของสมาเพื่อการศึกษานะครับของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะครับเปิดรับสมัครนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งรหัสหกสี่นะครับหรือชั้นปีที่สองรหัสหกสามในสาขาวิชาการตลาดนะครับที่มีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่
ค่ะ
สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะครับเพื่อคัดเลือกรับทุนต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของมูลนิธินะครับซึ่งเป็นทุนให้เปล่าเช่นเดียวกันนะครับปีการศึกษาละ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษานะครับทุนนี้จะมอบให้แปดทุนด้วยกันนะครับซึ่งนักศึกษาสามารถดาวน์โหลดนะครับแบบฟอร์มแล้วก็ส่งหลักฐานได้จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับเอกสารในการรายงานส่งเอกสารนะครับในการขอทุนนะฮะมีอะไรบ้างครับพี่หนิง
ค่ะ ก็จะมีหนังสือรับรองสถานะการเป็นนักศึกษานะคะ ก็น้องๆสามารถติดต่อได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ เพื่อที่จะขอหนังสือตัวนี้นะคะ แล้วก็ใบแสดงผลการเรียนค่ะ หรือ transcript นั่นเองนะคะ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ สองรายการนะคะ ที่ต้องใช้แนบในการที่จะขอรับทุนนะคะ แนบไปพร้อมกับใบสมัครนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะน้องสามารถเข้าดูรายละเอียดได้นะคะที่เพจ Facebook ของกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้นะคะ ก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะคะ ไปจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนค่ะ เตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อม แล้วก็สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook กองพัฒนานักศึกษานะคะ หรือว่าจะเข้าที่เว็บไซต์นะคะของชมรมมูลนิธิโดยตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท marketing thailand อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท marketing thai ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ
ครับผมอ่าเป็นทุนสำคัญที่น้องๆนะครับที่เรียนในสาขาการตลาดเนี่ยใครสนใจนะครับรีบสมัครเลยนะครับผมให้ แปด ทุนทุนละ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษา สี่ ปีด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะนะคะ
มาถึงอีกหนึ่งโครงการที่ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายของการรับสมัครแล้วนะครับกับ U Power Digital Idea Challenge นะครับ
ใช่
ก็เป็นการรวมกลุ่มกันนะครับในการที่จะประกวดแผนการตลาดโดยใช้สื่อดิจิทัลสร้างสรรค์นะครับในระดับอุดมศึกษาด้วยนะครับเพื่อที่จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะครับในการผลักดันธุรกิจสตาร์ทอัพให้เป็นรูปธรรมด้วย งานนี้ชิงเงินรางวัลกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทด้วยกันนะครับแล้วก็ชิงถ้วยจากจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะครับคุณสมบัตินะครับง่ายๆก็เพียงแค่ รวมกลุ่มกันไม่เกิน ห้า คนนะครับผมแล้วก็แต่ละทีมจะต้องมีอาจารย์นะฮะจากสถาบันนั้นๆเนี่ยลงนามรับรองนะครับในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะครับส่งผลงานนะครับเป็นรูปแบบไหนบ้างครับพี่หนิงในการส่งผลงานในการประกวดครั้งนี้
ค่ะ ก็จะนำส่งผลงานโดยเป็นการนำเสนอแผนการตลาดดิจิทัลในรูปแบบของ PowerPoint นะคะ
ครับ อืม
และนำเสนอรายละเอียดแผนการตลาดในรูปแบบของคลิปวิดีโอค่ะ ส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ พร้อมแนบลิงก์ความยาวไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ ไปทางอีเมลนะคะ ทางนี้เองค่ะ น้องๆสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของการรับสมัครนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ขีด พาวเวอร์ดิจิทัลชาเลนจ์ ดอท คอม ค่ะ หรือที่เพจ Facebook ค่ะ U Power Digital Idea Challenge นะคะ ก็ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ
ครับผม
เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ก็เปิดโอกาสให้น้องๆหลายๆคนที่เรียนในเรื่องของอ่ะการตลาดนะคะ ก็ได้มีโอกาสในการที่จะร่วมส่งผลงานในการที่จะอ่ะเข้ารับรางวัลนะคะ
อืมหนึ่งล้านห้าแสนบาทใช่ถูกต้องแล้วนะครับผมก็ยังไงนะครับรีบเลยนะครับเขียนแผนการตลาดแล้วก็ส่งกันเข้ามาในโครงการ
รางวัล
U Power Digital Idea Challenge Season ไฟว์ ด้วยนะครับผม ทิ้งท้ายกันนะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับยังคงเป็นเรื่องราวของราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับช่องทางนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้านะครับไปจับจ่ายซื้อของกันได้นะครับและเปิดโอกาสให้กับศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะครับผมใครที่มีสินค้าและบริการดีๆเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกลุ่มนะครับแล้วก็โพสต์โปรโมทสินค้ากันได้เลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับแล้วก็เป็นการเรียกว่ามาตรการนะครับในการที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชมนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับผมสินค้าก็มีต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแมสนะครับนี่นะฮะเป็นอันนี้เป็น
รี่ใช่ไหมคะ
อ่านะครับไส้ทะลักเลยนะครับนะฮะมีคุกกี้อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ใช่
นะครับ มากมายเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ยังมีสินค้านะครับที่เป็นทั้งอุปโภคบริโภคนะครับนี่มีทาร์ตไข่พี่หนิง
ค่ะ
จะ ซี เอฟ สักกี่ชุดดีครับทาร์ตไข่ <laughs> นะฮะ นี่นะครับ คือของเจ้านี้บอกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ
อืมใหม่สด
ยังมี
จากเตาทุกวันนะคะ
ครับผมยังมีน้ำพริกด้วยนะครับแล้วก็มี เมื่อกี้มีโปรโมทกิจกรรมการออกร้านที่บิ๊กซีด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับได้มีหนังปลาท้องปลาแซลมอนนะครับไอศครีมนี
ครีมอ่านี่นะคะ
่ นะฮะเข้าไปใช้บริการกันได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะมีธูป
ทูบค่ะ
นะครับอันนี้ธูปนี่คือว่า
กันยุงกันยุงไล่ยุงนะคะ
ไล่ยุง นะครับจุดสวดมนต์ก็ได้แล้วก็ไล่ยุงได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกนะ
ค่ะ เนื้อแดดเดียวนะคะ
เนื้อแดดเดียวนะครับมี
ขนมเบเกอรี่
ขนม นี่คือมีหลากหลายแหละครับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับร้านกาแฟเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีผลงานศิลปะด้วยนะฮะมีจำหน่ายในนี้ด้วยใครที่คือมีความหลากหลายของสินค้าและบริการนะครับที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปร่วมจับจ่ายซื้อของกันได้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนสินค้ากันได้นะครับที่ช่องทางนี้ราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทาง Facebook ของมหาวิทยาลัยคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข่าวสาร
ค่ะ
ของมหาลัยได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะครับรวมไปถึงน้องๆนักศึกษาที่มีไอเดียนะครับมีสินค้ามีบริการดีๆที่อยากจะจำหน่ายในช่วงนี้นะครับหรือว่าหลายๆคนอยากจะหารายได้ระหว่างเรียน
ค่ะ
เข้าไปช่องทางนี้เลยนะครับราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับผมไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ใช่ไหม
ค่ะ มีบริการส่งถึงที่
เออ
Delivery ด้วยนะคะ
ครับผมฟรีด้วยเป็นช่องทางออนไลน์นะครับยังไงก็เชิญชวนทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับมารวมกลุ่มกันตอนนี้ในกลุ่มของเรามีมากกว่าประมาณ หกพัน คนแล้ว
ค่ะนะคะ
นะครับผมนี่เรียกว่ามีคือมีลูกค้านะครับที่สนใจสินค้าคุณผู้ชมเนี่ยคือเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับมาร่วมกันนะครับในช่องทางนี้นะครับราชภัฏเชียงราย
ใช่ค่ะ
Marketplace กันด้วยนะครับผม
ค่ะก็ช่วงนี้มาถึงท้ายสุดสุดท้ายสำหรับเราสองคนแล้วนะคะ
ครับ
ช่วงต่อไปค่ะยังมีต่อนะคะสำหรับรายการที่นี่มีคำตอบค่ะวันนี้นะคะได้รับเกียรตินะคะจากแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นน้องนักศึกษาค่ะน้องนันทยาแพงวิเศษค่ะจากโปรแกรมวิชาระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์จากสำนักวิชาสังคมศาสตร์ค่ะจะมาร่วมรายการนะคะพูดคุยนะคะในเรื่องของเทคนิคการเรียนการทำกิจกรรมและก็รูปแบบการดำเนินชีวิตนะคะ
อืม
ซึ่งน้องเองก็ได้รับเกียรตินิยมเหรียญเงินด้วยนะคะก็จะมาแชร์ไอเดียนะคะประสบการณ์ร่วมกับพี่ๆน้องๆด้วยกันนะคะ
ครับ นี่
ก็ยังไงก็ติดตามชมในส่วนของรายการที่นี่มีคำตอบนะคะต่อจากรายการของเรานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะจบจากรายการที่นี่มีคำตอบค่ะวันนี้ค่ะ
ก็ยังคงมีรายการ Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะครับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็พบกับพี่เอ็มนะครับผมวันนี้พี่หนุ่ยมาหรือเปล่านะต้องติดตามนะครับ
<laughs> นะ
นะก็ดูนะฮะ
ใช่
ว่าวันนี้สอง
จะจะมาปรากฏตัวไหม
ชายทั้งสองคนวันนี้จะมาพร้อมกันหรือเปล่า
พร้อมกันหรือเปล่านะคะ
หรือจะมีกิจกรรมอะไรนะครับมาให้กับคุณผู้ชมสนุกกันวันนี้ต้องติดตามนะครับอืม
ใช่นะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้จะไปมีงานใหญ่ใช่ไหมวันนี้ผม่ว่าสองหนุ่มสองสองจะเรียกสองหนุ่มสองสาวดี
ใช ค่ะ
นะครับต้องมาจัดเต็มแน่นอนวันนี้
แน่นอนแน่นอนนะคะรู้สึกว่าเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กับน้องๆมัธยมในวันพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อืม ครับนี่มาฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงช่วง Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะครับก็มาเป็นกำลังใจนะครับมาพูดคุยกับพี่หนุ่มแล้วก็พี่หนุ่ยแล้วก็พี่เอ็มด้วย
ได้นะคะ
นะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้นะครับอย่าลืม CRRU Open House นะครับงานใหญ่ของมหาลัยของเราตอนนี้หน้าสตูดิโอของเราเนี่ยก็เรียกว่าเริ่มจัดเตรียมสถานที่แล้ว
จัดเตรียมสถานที่นะคะ
อืม ก็มีทั้งเวทีนะครับตอนนี้ก็จะมีบูธต่างๆของคณะเริ่มมาลง มาลงเอาเขาเรียกว่าสิ่งสิ่งของต่างๆที่โปรโมทโปรแกรมเนี่ยมาเริ่มมาจัดแล้วนะครับผม
รู้สึกว่าพรุ่งนี้พี่บูมก็จะมีอ่าพา
อืม
เขาเรียกว่าโชว์ตัวไอดอลของเราด้วยใช่ไหมเออ
โชว์ตัวเป็นไอดอล ไอดอลนักศึกษาเป็นนักศึกษาที่ได้รับเขาเรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนะครับพรุ่งนี้มาพบกับพี่ๆได้นะว่าแต่ละคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจอย่างไรที่ออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาลัยแล้วก็ได้สิ่งที่ได้รับกลับคืนมามีอะไรบ้างเผื่อจะได้เป็นกำลังแรงบันดาลใจกับน้องๆเนี่ยครับได้ตั้งใจเรียนกันต่อนะครับผมแล้วก็ยังไงขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของ
ค่ะ อืม
CRRU News คุยข่าวเด็ดนะครับยังไงพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเลยนะครับศุกร์นี้เป็นวันหยุดราชการนะครับวันมาฆบูชาด้วยนะฮะก็ยังไง
ค่ะ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปร่วมทำบุญกันนะทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็ยังไงนะครับพบกับเราสองคนได้นะครับกับ CRRU News คุยข่าวเด็ดนะครับทุกวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา
เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
อืม ครับผม
ถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ครับผมแล้วก็ทุกช่วงรายการของเรานะครับจะเริ่มออนไลน์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเที่ยงวันเลยนะครับในช่องทางนี้ CRRU On Air Live ด้วยนะครับวันนี้ผมบูมวิศรุตมุ่งคำภาครับ
หนิงกีรติยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
CRRU News คุยข่าวเด่น